แต่ช่องอย่าใส่อลูที
ใช่ถูกต้องค่ะและเป็ดยาด้วย
และแบบอย่า
ค่ะเป็ดยาด้วย
วันนี้ขอเสนอรายการกะเหรี่ยงวันละคำ <laughs> เห็ดภาษากะเหรี่ยงเฮอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Buablink นะคะ และวันนี้ซังกงสูงสุดของห้องเครื่องนะคะแทนแทน พี่ติ๋มค่ะ อยากจะมาโชว์เมนูเด็ดนะคะ เป็นเมนูเด็ดของคนกะเหรี่ยงนะคะ ที่สำคัญนะคะเหมาะกับแฮชแท็กที่ดังในช่วงนี้มากนะคะ เราใช้แต่ของไม่แพงราคาย่อมเยานะคะ ทุกคนแต่รสชาติคือใช่เวอร์นะคะ เริ่มจากผักชีฝรั่งมันฝรั่ง เห็ดนางฟ้าอันนี้คือบัวชอบมากค่ะทุกคนน้องไก่นะคะ ใช้เป็นส่วนสะโพกเต้าหู้ทอดนะคะพริกแกงนะคะ
กะเต้าหู้
ทุกคนบัวก็จะให้พี่ติ๋มมาแชร์สูตรให้ทุกคนนะคะ เป็นแบบกะเหรี่ยงแท้ๆเลย เมนูชื่อว่า แต่ช่องยา <laughs> อาลูที <laughs> ตามนั้นนะคะทุกคน
ช่องยา
ช่องยาอ๋อ
แบบยา
แบบยา
ค่ะอาลูที
และอาลูทีอาลูทีแบบยา
แบบยาค่ะ
แต่ช่องนะ
ช่องยา ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้
<laughs> นี่เริ่มต้นเลยนะคะ
เดี๋ยวจะใส่น้ำมันนะคะ
ใส่น้ำมันลงไปค่ะทุกคนค่ะเราก็ทำทีเดียวแล้วก็เหมือนกับแช่เย็นไว้ก็ได้นะคะ
ค่ะใส่
ตอนแรกจริงๆเป็นพี่จอยทำก่อน พี่จอยทำแล้วโบก็แบบเดินมาหลังบ้าน พี่ติ๋มพี่จอยกำลังกินข้าวอยู่ แล้วโบก็แบบว่าเฮ้ยกินอะไรทำไมหน้าตามันดูนวมดูน่ากินขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนั้นอ่ะเหมือนเขาทำเป็นเจเนาะจะมีแค่เต้าหู้ใช่ป่ะลองกินเข้าไปนะคะ ทุกคนหู หยุดไม่ได้คือมันกินเข้าไปได้เรื่อยๆยิ่งคลุกกับข้าวมีเครื่องแกงนี่คือแบบ ปังปุมากจัดจ้านมากแล้วก็แบบถูกปากคนไทยด้วยนะคะ เราใส่เครื่องแกงลงไปนะนี่ใส่ขมิ้นลงไปอีก
ใส่นึงค่ะใส่นิดนึงจะได้สีสวยที่เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ค่ะ
ใส่เนื้อไก่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
ใส่หมูก็ได้นะหมูสามชั้นอะไรอย่างนี้เนาะ
ใส่หมูก็ได้ค่ะค่ะค่ะมาฝรั่งเลยค่ะจะได้
มันฝรั่งลงไป
ถูกต้องกัน
ใช่ดูนี่คือแบบกินได้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ ก็พูดเวอร์ไปกันแหละเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆให้ชามใหญ่เท่านี้พวกกินหมดชามเลยอ่ะใส่เต้าหู้นะคะ
ใส่ ไม่อยากจะได้เข้าเนื้อค่ะ
โอเค ปิดฝานะคะคือแบบว่าอบให้เขาแบบเข้าเนื้อใช่ไหมแทนเปิดแล้วนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หอม
จริงๆเพิ่งผ่านไปไม่นานเองนะตอนนี้ใช
จะได้
่
เดี๋ยวจะได้เปื่อยๆนิดนึง อ่า
เห็นแบบนี้แต่ว่าความเผ็ดไม่ได้แบบแรงมากนะทุกคนก็คือแบบกินได้
ค่ะเป็นสีเดี๋ยวพี่ติ๊กปีฝาอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ
จะได้เข้ากันจะได้สุก
ฉันอยู่บ้านหลังนี้ที่แบบทำแต่ของอร่อยรู้สึกว่า ได้ต้องมาป้ายยาให้ทุกคนนะคะ ได้ลองเอาไปทำกินกัน เฮ้ย อันนี้แบบ confirm จริงๆ คือถ้าใครที่เป็นคนชอบแกงมีความแซ่บในชีวิตจิตใจอะไรเงี้ยแนะนำเลยยิ่งกินก็ยิ่งแซ่บ ตอนนี้เรามีต้นมะละกอมาอยู่ตรงข้างๆสวน ข้างๆครัวของเราแล้วนะคะ นี่กำลังจะออกลูกเลยดูสิเนี่ยเห็นไหมนี่เรามีผักสวนครัวตรงนี้อยู่เบาๆนะทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็ต้องปลูกพืชปลูกผักไปนะคะโรสแมรี่นะคะเอาไว้แบบเวลาทำสเต็กแล้วก็แบบเหมือนใส่ลงไปด้วย feel แบบอาหารฝรั่งอะไรเงี้ยก็ได้อยู่จิงจูฉ่ายค่ะทุกคนเอามากินเป็นแบบต้มเลือดหมูใช้แทนแบบผักตำลึงอะไรแบบเนี้ยได้นะนี่อันนี้สวนผักสวนน้อยๆของบัวนะคะน้องเต่า hello welcome น้องเต่าก็กินข้าวอยู่นะคะ ในจังหวะที่เรารอให้เครื่องแกงตุ๋นเสร็จนะคะ เราก็เดินชมสวนผักรอบบ้าน เดินชมน้องเต่าไปนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยท้องฟ้าสวยมาก ว้าว ค่ะ
เพิ่มเดือดแล้วค่ะ
โอ้ เดือดปุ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 ดเลยค่ะ
ค่ะ เพิ่มเดือดนะคะ
ค่ะ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปค่ะ
ค่ะจะได้เละเดือด
อันนี้บัวชอบมากเพราะว่าตัวเห็ดอะซึมซับรสชาติเข้าไปในตัวเห็ดได้แบบดีมากเลยทุกคน นี่ตอนนี้พี่ติ๋มก็คือถ้าถักเปียนี่เป็นซังกุงสูงสุดแล้วนะ อ้ายไปทาปากมาแล้วค่ะพี่ติ๋มเขาไปทาปากมาแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะ
ปิดฝาอีกทีนึงนะคะ
ค่ะอีกทีนึงค่ะค่ะจะได้
เป็น
น้ำคุกกี้น้ำคุกกี้
น่ากินมาก ผักชีฝรั่งนะจ๊ะ
ค่ะจะเป็นโรย ใส่ นี่ผู้เราแกงกระทะใหญ่ๆเราก็ต้องใส่ใหญ่ๆใส่เยอะๆใส่ใหญ่ๆใช่ไหมใส่เยอะๆจะได้หอมค่ะ
ค่ะ โอเค หอมมากเลยว้าว คลุกเคล้าอีกหนึ่งทีโหอยากให้ทุกคนได้กินเหมือนบัวจังเลยอ่ะคือแบบว้าวค่ะ
นี่ น่าไปติดปีไฟแล้วค่ะสุดแล้วค่ะ
โอเค เสร็จเรียบร้อย มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองชิมน้องคนนี้นะคะแต่ช่องอย่าใส่อรุจี
แค่ถูกต้องค่ะและแบบยาด้วย
และแบบอย่า
ค่ะแบบยาด้วย
วันนี้ขอเสนอรายการกะเหรี่ยงวันละคำ <laughs> เห็ดภาษากะเหรี่ยงเห่อ
ค่ะ
อย่างนี้เลยแล้วกัน อร่อย เห็นไหมเห็ดนี่คือของเด็ดเลยเพราะว่ามันจะซึมซับรสชาติของแบบพริกแกงเข้าไปนะคะนี่เป็นเต้าหู้นะคะซึ่งแบบมันนุ่มมากอันเนี้ยซื้อที่ตลาดนะกับมันฝรั่งที่แบบต้มจนนิ่มนะคะ เต้าหู้ก็เข้าเนื้อมาก คือมันจะมีความแบบหอมสมุนไพรแล้วก็หอมพริกแกงด้วย คำต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเนื้อไก่นะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ มีไข่เจียวนี่คือแบบ ฟินจ้ะทุกคน สะโพกไก่ก็คือนุ่มนะคะ เหมาะกับการเอามาทำแกงแบบนี้มาก ไข่เจียว ข้าวสวย ผักต้ม ปรบมือให้ซังกุงสูงสุดค่ะ นี่ใส่ซาวดาจังกุมให้พี่ติ๋มด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะพี่ติ๋ม
ขอบคุณมากค่ะ
ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน อร่อยภาษากะเหรี่ยงว่าอะไรคะ
อุ้ยหมา
อุ้ยหมา โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ แชร์สูตรอาหารต่างๆใดๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วถ้ามีใครที่แบบว่ามีเมนูอะไรเด็ดๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ หรืออยากให้ลองทำอะไรนะคะ ก็มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย